สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิชาไทยแท้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินภัทรคำดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดโครงการการแยกขยะ ถังขยะสีเขียว ขยะเปียก ขยะอิเล็กทรอนิกส์คือ ขยะที่ปนเปื้อนวัตถุปนเปื้อนเศษอาหาร ย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง ประโยชน์จากการแยกขยะ นำ นำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้แปลงผักสวนครัวได้ สอง ถังขยะฟ้า เป็นขยะทั่วไป มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยากแค่ไหน เป็นพิษและไม่อะไรวะไม่มนด้านต่อการรีไซเคิลต่อไปจัดวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ต่อไปค่ะ
ถังขยะสีเหลือง ถังขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลคือขยะที่ทิ้งแล้วสามารถไปรีไซเคิลได้ซ้ำอีกครั้งได้ ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ถังขยะสีแดง คือถังขยะอันตราย คือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุ วัตถุ วัตถุการวัตถุการไฟฟ้า ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทรงพลัง ยาหมดอายุ วัตถุไฟ เช่น วัตถุไวไฟ กระป๋องสเปรย์
โครงการนี้สอนให้รู้ว่าการแยกขยะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลิลดาสถิตสันติชัยค่ะ อยู่ปะอยู่ชั้นป .ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัยเลศแสนราชอยู่ชั้นป .ห้า ค่ะ
วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องแยกขยะค่ะ ถังขยะสำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียก สีเขียว อินทรีย์คือขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วเร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง ประโยชน์จากการแยกขยะ นำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้
ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายเองไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษและคุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษชำระ ประโยชน์จากการแยกขยะ นำผ่านเทคโนโลยีการผลิตนำกลับมาใช้เป็นวัสดุใหม่
สาม ขยะสำหรับขยะรีไซเคิล สีเหลือง ขยะรีไซเคิลก็คือ ขยะที่เราต้องทิ้งไปแล้วสามารถนำกลับมาใช้อีกครั้งได้ ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียว เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ประโยชน์จากการแยกขยะ ผลิตขาเทียน ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ผลิตจีวรพระสงฆ์
ขยะสำหรับขยะอันตราย ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อได้ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ กระป๋องสเปรย์
พวกหนูกลุ่มสติสตางค์เก้าสิบเก้าบาท ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิติภูมิ กาลสิว วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องแยกขยะยุคโควิด สิบเก้า ให้ถูกวิธีดีต่อเราและโลก หนึ่ง ถังขยะสำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียกสีเขียว ขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ และเศษใบไม้แห้ง ประโยชน์จากการแยกขยะ นำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้แปลงผักสวนครัวได้ สอง ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป สีน้ำเงิน เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษและ คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษ ชานอ้อย ประโยชน์จากการแยกขยะ นำผ่านเทคโนโลยีการผลิตเพื่อนำมาใช้เป็นวัสดุใหม่ สาม ถังขยะสำหรับรีไซเคิล สีเหลือง ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้วสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งได้ ไม่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ประโยชน์จากการแยกขยะ ผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ผลิตจีวรพระสงฆ์ สี่ ถังขยะสำหรับขยะอันตรายสีแดง ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อได้ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ กระป๋องสเปรย์ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรานะมาสอนเรามา present งานชื่อเรื่องว่า แยกขยะยุคโควิด สิบเก้า ให้ถูกวิธี สมาชิกในกลุ่มหนึ่งวนิดาเขียนเอ้ยเขียวฟั่นสองพัสราพรวังเมาสามภาสกรวันแรกผมเอง
ต้องกล้า รู้จักประเภทของถังขยะกัน <coughs> หนึ่ง ขยะสำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียกสีเขียว ขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง ประโยชน์จากการแยกขยะ นำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้
ขยะที่สองขยะสีน้ำเงินหรือขยะทั่วไป เป็นถังขยะมักจะย่อยสลายไม่ได้หรือย่อยสลายยากแต่ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิลจำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธีเช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะ ภาชนะเนื้อ เรื่องอาหาร กระดาษ จานออย
สาม ถังขยะสำหรับรีไซเคิลสีเหลือง ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้วสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งได้ ไม่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดน้ำพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระบอก ห่าน กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ประโยชน์จากการแยกขยะ ผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ผลิตจีวรพระสงฆ์
มือถืออันสุดท้ายเลยมือถือข้างล่างเลย ขยะที่สี่หรือขยะถังสีแดงหรือถังขยะอันตราย ถังขยะอันตรายคือถังขยะที่มีสารปนเนื้อวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อได้ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัสดุไวไฟ ปลากระป๋องสเปิร์ม พวกเราขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ และเราเป็นมือคนประกาศแสดงออกดิพูดเต็มที่เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูดินยาซ้อนครับ และวันนี้ผมมาจากกลุ่ม เปิดใจให้ขี้เจ้าขี้ยาครับ สมาชิกกลุ่มมีสุจินยาลำปจี ภูบดินยาซ้อนสิริวิมลเขื่อนปิน นัทนัทกหกมลนาโควงศ์วันนี้ จะมารู้จักของประเภทถังขยะกัน หนึ่ง ถังขยะสำหรับขยะ อี ที ขยะเปียกสีเขียว ขยะ อี ที คือขยะที่เน่าเสียและย่อยย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก และเศษเนื้อ เศษใบไม้แห้ง ประโยชน์การแยกขยะนำไปโดยปุ๋ยชีวภาพใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้ สอง ขยะสำหรับ ขยะทั่วไปสีน้ำเงิน ขยะเป็น เป็นขยะที่มั่งมั่นจะย่อยจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายอย่างยากแต่ไม่เป็นมลพิษและไม่คุ้มค่าต่อการ ต่อการรีไซเคิลรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซ่อนขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร การกระดาษ ชานอน ประโยชน์จากการแยกขยะนำผ่านเทคโนโลยี ผลิตเพื่อนำกลับมาใช้เป็นวัสดุใหม่ สาม ขยะสำหรับขยะรีไซเคิล สีเหลือง ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้วสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกได้ครั้งครั้งได้ ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงผ้า ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ประโยชน์จากการแยกขยะ ผลิตข้างเดียว ผลิตคาดี ผลิตคาลีหลัง ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ผลิตหยังวะ จีวรพระสงฆ์ สี่ ถังสำหรับขยะอันตรายสีแดง ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัสดุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัสดุเชื่อได้ วัสดุกัดกร่อน เป็นถ่านไฟฉาย อนุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไฟฟ้า กระป๋องสเปรย์ กลุ่ม กลุ่มเปิดใจให้ขี้เหล้าขี้ยา ขอขอบพระคุณครับ